คลัตช์ลื่นจะมีส่วนประกอบอยู่สามรายการเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง รายการแรกก็คือล้อช่วยแรง ล้อช่วยแรงนี้จะรับกำลังการหมุนจากเพลาข้อเหวี่ยงซึ่งเกิดจากการจุดระเบิดของลูกสูบในจังหวะระเบิดแล้วส่งกำลังผ่านก้านสูบในแนวตั้ง มาเปลี่ยนทิศทางการหมุนของเพลาข้อเหวี่ยงในแนววงกลม นั่นคือ แบบนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้น เมื่อล้อช่วยแรงนั้นติดตั้งอยู่ด้านท้ายของเพลาข้อเหวี่ยง ลำดับถัดมานั้นก็คือแผ่นคลัตช์ แผ่นคลัตช์นั้น มีหน้าที่ ต่อกำลังที่เกิดจากการหมุนของเพลาข้อเหวี่ยงหรือล้อช่วยแรงนั้น เพื่อจะถ่ายทอดกำลังจากด้านหน้า นี่ก็คือด้านหน้า ของแผ่นคลัตช์ แล้วถ่ายทอดกำลัง มาอีกด้านหนึ่ง ก็คือด้านหลัง สรุปว่าแผ่นคลัตช์นั้น ก็มีสองด้าน เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อแผ่นคลัตช์ลื่น การถ่ายทอดกำลังหรือการตัดและต่อกำลังนั้นที่ผมชี้ให้ดูนั้น ก็จะไม่มีการหมุนตามด้วยกัน เดี๋ยวท่านดูจุดที่ผม สาธิตให้ท่านดูว่าอาการคลัตช์ลื่นนั้นเป็นอย่างไร นี่ก็คือ อาการของคลัตช์ลื่น คลัตช์ลื่นก็คือมันไม่หมุนไปตามล้อช่วยแรงนั่นเอง นี่คือลักษณะของคลัตช์ลื่น คลัตช์ลื่น ล้อช่วยแรงหมุนแต่แผ่นคลัตช์ไม่หมุนนั่นเองนั่นคืออาการของคลัตช์ลื่นจากการทำงานของ หวีคลัตช์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่ประกบกับสามชิ้นด้วยกัน ซึ่งมีล้อช่วยแรงหวีคลัตช์ และแผ่นคลัตช์ที่ติดด้วยกันเพราะฉะนั้น สาเหตุที่คลัตช์ลื่นหรือวิธีการดูก็คือมันหมุนฟรีแบบนี้อย่างเดียวมันไม่หมุนไปตามล้อช่วยแรง ถ้าคลัตช์ไม่ลื่นนั้นมันจะต้องหมุนไปตามล้อช่วยแรงแบบนี้ พร้อมกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันลื่น ล้อช่วยแรงหมุนอย่างเดียวแต่แผ่นคลัตช์ไม่หมุนแบบนี้ นั่นหมายถึงคลัตช์ลื่นนั่นเอง การหมุนของแผ่นคลัตช์นั้นก็คือการหมุนอยู่บนเพลานี่คือคือเพลา เพราะฉะนั้นเมื่อคลัตช์ลื่น แผ่นคลัตช์ไม่หมุนหมายถึงเพลาก็ไม่หมุนด้วยนั่นหมายถึงระบบเกียร์หรือล้อนั้นจะไม่หมุนนั่นหมายถึงคลัตช์ฟรีนั่นเอง คำว่าฟรีหมายถึงการถ่ายทอดกำลังจากล้อช่วยแรงซึ่งมีแผ่นความฝืดหรือจุดที่มีแรงเสียดทานไม่สามารถถ่ายทอดกำลังจากเพลาสู่ล้อได้ ก็คือมีการลื่นนั่นเอง ปัจจัยที่ทำให้คลัตช์นั้นสามารถลื่นได้นั้นมีหลายปัจจัย เดี๋ยวท่านฟังไปเรื่อยแล้วท่านจะเข้าใจว่าทำไมคลัตช์รถยนต์นั้นถึงลื่นได้ ที่ท่านเห็นนี่ก็คือสปริง V คลัตช์ สปริง V คลัตช์นั้นที่มีสองด้าน ด้านหนึ่งคือด้านที่ท่านมองเห็น ส่วนอีกด้านหนึ่งนั้นท่านจะไม่สามารถที่มองเห็น นั่นก็มีฝาครอบ ตัวนี้ครอบปิดเอาไว้ เพราะฉะนั้น การทำงานของสปริงตัวนี้ก็จะเหมือน ม้านั่งกระดกที่เด็กๆนั่งกัน เด็กนั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะดกขึ้น เพราะฉะนั้น เมื่อลูกปืนกดคลัตช์กด นี่คือลักษณะของลูกปืนกดคลัตช์ เมื่อลูกปืนกดคลัตช์กด กดทางนี้ อีกด้านหนึ่งก็จะกระดกขึ้น นั่นคือด้านนี้จะกระดกขึ้น การกระดกขึ้นนั้นก็จะกระดกกระดกพร้อมกัน เนื่องจากว่าปลายแต่ละ เส้นนั้นแต่ละอันนั้นจะถูกกดด้วยลูกปืนที่สามารถเคลื่อนที่ได้ นั่นก็คือลูกปืนที่ยังใช้งานได้ดี การกดนั้นทำให้ปลายแต่ละจุดนั้นเกิดการ ถอยออกมา นั่นก็คือกระดกขึ้น การกระดกขึ้นนั้น ทำให้แผ่นคลัตช์นั้นจากออกมา เพราะฉะนั้นอาการคลัตช์ลื่นนั้นหมายถึงสปริงที่กดนี้ ไม่มีแรงกดพอ ก็คือมีแรงกดน้อย เนื่องจากว่าสปริงนั้นอาจจะใช้งานมานานหลายสิบหรือยี่สิบปีทำให้แรงกด ไม่เพียงพอ นั่นหมายถึงว่า ด้านปลายนั้น ไม่มีแรงกดพอที่ให้แผ่นความฝืดหรือจุดเสียดทานนั้นไม่สามารถสัมผัส อยู่กับล้อช่วยแรงได้อย่างเต็มที่ นั่นคือเหตุผลแรกที่ทำให้คลัตช์นั้นมีอาการลื่นได้ เหตุผลข้อที่สองนั้นก็คือแผ่นความฝืดนั้นหมด ท่านจะสังเกตเห็นว่ามีหมุดย้ำโผล่ขึ้นมา นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูเปรียบเทียบกับอีกแผ่นหนึ่ง แผ่นนี้หมุดย้ำยังอยู่ลึก นั่นหมายถึงการใช้งานของแผ่นคลัตช์นั้นยังมีประสิทธิภาพได้ดี เมื่อแผ่นคลัตช์หมดแบบนี้เป็นที่มาของสาเหตุถัดมาที่ทำให้คลัตช์นั้นเกิดการลื่นได้ ลักษณะการหมดของแผ่นคลัตช์นั้น จะต้องหมดพร้อมกันทั้งสองด้าน นี่คือด้านหลัง และนี่ก็คือด้านหน้า การหมดด้านใดด้านหนึ่งนั้น แสดงว่าชิ้นส่วนต่อไปนี้เกิดการผิดพลาดหรือบกพร่องนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าหมดด้านหน้าอย่างเดียว แสดงว่าล้อช่วยแรงนั้นเป็นรอย นี่คือลักษณะของล้อช่วยแรงที่เป็นด้านหน้า มันควรจะเรียบแบบนี้แต่ถ้าเป็นรอยหรือมีการแตกร้าวลักษณะการร้าวเนื่องจากความร้อนนั้นสูงจากการเสียดสีของหมุด นี่ก็คือหมุดย้ำ ที่เสียดสีกับล้อช่วยแรงอย่างรุนแรงเนื่องจากว่าคนขับนั้นไม่เอารถนั้นไปซ่อม ขับทนขับไปเรื่อยจนกระทั่งเกิดความร้อน ความร้อนนี้อันตรายทำให้หน้าสัมผัสนี้ เกิดการร้าวได้ และถ้าการสึกนั้นข้างหน้าไม่สึกสึกเฉพาะข้างหลัง นั่นหมายความว่าหวีที่สัมผัสอยู่นั้น ด้านฝั่งนี้ จะมีรอยสึก ที่ไม่เรียบ หรือมีรอยที่ไม่เรียบนั่นเอง นั่นคือรอยนี้ไม่เรียบ หรือเป็นรอยที่เกิดจากการ นูนที่ไม่สูงเรียบเท่ากันจึงเป็นที่มาของแผ่นคลัตช์นั้นสึกไม่พร้อมกัน ในความเป็นจริงนั้นลักษณะการใช้งานนั้นแผ่นคลัตช์จะต้องสึกพร้อมกัน ปัจจัยที่ทำให้คลัตช์ลื่นได้อีกกรณีหนึ่งนั่นก็คือคลัตช์ยัน คลัตช์ยันหมายถึง ไม่มีระยะฟรีถ้าท่านเอามือกดหรือเอาเท้ากดลงไป คลัตช์มันจะดิ้นไม่ได้ นั่นเองเพราะฉะนั้นตำแหน่งคลัตช์ที่ถูกต้องหรือไม่ยันนั้น ท่านสามารถจับแล้ว มันสามารถ มีระยะฟรีแบบนี้ได้นิดหน่อยนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการปรับคลัตช์หรือคลัตช์ยันนั้นปรับอย่างไรให้ท่านมองไปที่ตำแหน่งแป้นเหยียบคลัตช์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่จับให้ดู แล้วแหงนหัวขึ้นข้างบนเอาสายตามองขึ้นมาข้างบน ก็จะเห็น อันนี้เราเรียกว่าสาก สากนี้จะเป็นส่วนหนึ่งส่วนส่วนส่วนหนึ่งก็จะอยู่ใน ลูกสูบ ข้างในนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะมีเกลียว เกลียว เกลียวก็จะมีสองด้านด้านนี้ก็จะฝังอยู่ในแป้นกดคลัตช์ซึ่งสามารถหมุนได้ สามารถหมุนได้ ส่วนน็อตตัวนี้ ก็จะเป็นตัวล็อก ล็อกให้แน่น ล็อกกรณีไหนบ้างเดี๋ยวฟังต่อไป เมื่อท่านรู้สึกว่าคลัตช์นั้น ไม่มีระยะฟรี ไม่มีระยะฟรีหมายถึงแป้นแป้นกดคลัตช์นั้นไม่กระดุกกระดิก วิธีทำก็คือ ให้ท่านใช้คีมจับตรงนี้ แล้วหมุน หมุนไปด้านซ้าย หมุนไปด้านซ้ายแบบนี้ การหมุนไปด้านซ้าย หมายถึง ทำให้แป้นคลัตช์นั้น มีระยะฟรีสามารถ กดได้แบบนี้ การหมุนไปด้านขวา ทำให้น็อตตัวนี้ขยายตัวออกยาว ทำให้แป้นกดคลัตช์นั้นไม่มีระยะฟรี ก็คือกดไม่ลงนั่นเอง เพราะฉะนั้น เมื่อท่านปรับระยะฟรีของคลัตช์แล้ว ให้ท่านขันน็อตเบอร์สิบสองนี้ ให้แน่น เพื่อทำการ ยึด แป้นคลัตช์กับ สากตัวนี้ให้แน่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นสาเหตุที่คลัตช์ยัน ก็คือลูกสูบข้างในอ่ะ ดันน้ำมันออกไปตามท่อ นี่คือท่อ แล้วไปสู่แม่ปั๊มตัวล่าง ทำให้แม่ปั๊มตัวล่างนั้น มาดันหวีตลอดเวลานั่นคือหวีไม่อิสระนั่นเอง ความหมายของคลัตช์ยันก็คือหวีไม่อิสระ การที่คลัตช์ยันก็คือการที่หวีก้ามหรือการที่ก้ามปูนั้นถอยออกมา การถอยออกมาก็คือการขยับตัวของลูกปืน นี่คือการขยับตัวของลูกปืนเมื่อคลัตช์นั้นยัน ทำให้ลูกปืนนั้นสัมผัสที่หวีคลัตช์ตลอดเวลาทำให้คลัตช์นั้นจาก พอคลัตช์จากก็คือการลื่นนั่นเอง สิ่งที่ท่านสามารถรับรู้ได้ว่ารถยนต์ของท่านนั้นคลัตช์ลื่นนั่นก็คือเครื่องยนต์นั้นเสียงดังผิดปกติ วิ่งไม่ออก เร่งเท่าไหร่ก็ไม่ออกตัวนั่นเองและที่สำคัญนั้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง บางครั้งมีอาการข้างเคียงด้วยนั่นก็คือความร้อนขึ้นสูง สาเหตุที่ความร้อนขึ้นสูงนั้นหมายถึงเครื่องยนต์นั้นรอบสูงแต่พัดลมที่ผ่านหน้าหม้อน้ำนั้นมีน้อยทำให้น้ำในหม้อน้ำนั้นเกิดการเดือดนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านต้องระวังเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดูว่าคลัตช์ลื่นนะอีกวิธีหนึ่งสังเกตได้จากการทดสอบ คลัตช์ลื่นหลังจากท่านปล่อยคลัตช์แล้วเครื่องยนต์ไม่ดับ แต่ถ้าคลัตช์ไม่ลื่นหลังจากท่านปล่อยคลัตช์แล้วขับปกตินั้นเครื่องยนต์จะดับทันที นั่นหมายถึงคลัตช์นั้นทำงานปกติถ้าเครื่องยนต์นั้นดับ สิ่งที่ท่านสามารถรับรู้ได้ว่ารถยนต์ของท่านนั้นคลัตช์ลื่นนั่นก็คือเครื่องยนต์นั้นเสียงดังผิดปกติ วิ่งไม่ออก เร่งเท่าไหร่ก็ไม่ออกตัวนั่นเองและที่สำคัญนั้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง บางครั้งมีอาการข้างเคียงด้วยนั่นก็คือความร้อนขึ้นสูง สาเหตุที่ความร้อนขึ้นสูงนั้นหมายถึงเครื่องยนต์นั้นรอบสูงแต่พัดลมที่ผ่านหน้าหม้อน้ำนั้นมีน้อยทำให้น้ำในหม้อน้ำนั้นเกิดการเดือดนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านต้องระวังเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดูว่าคลัตช์ลื่นนะอีกวิธีหนึ่งสังเกตได้จากการทดสอบ วิธีการทดสอบคลัตช์ลื่นนั้นด้วยการใช้เท้าเหยียบเข้าไปที่เบรก เป็นการคร่อมลักษณะนี้ เหยียบคร่อมพร้อมกัน คลัตช์ลื่นหลังจากท่านปล่อยคลัตช์แล้วเครื่องยนต์ไม่ดับ แต่ถ้าคลัตช์ไม่ลื่นหลังจากท่านปล่อยคลัตช์แล้วขับปกตินั้นเครื่องยนต์จะดับทันที นั่นหมายถึงคลัตช์นั้นทำงานปกติถ้าเครื่องยนต์นั้นดับ แต่ถ้าในกรณีเบรกมือของท่านนั้นสามารถใช้งานได้ปกติ ก็คือดึงเบรกมือแล้วรถสามารถหยุดได้ แสดงว่า ท่านไม่ต้องไปเหยียบเบรกที่ล้อไอ้ที่ขาเหยียบติดกับคันเร่ง อาจจะไม่สะดวกสำหรับหลายท่านที่จะทดสอบ เพราะฉะนั้นวิธีการทดสอบ ก็ให้ดึงเบรกมือนั้นมาแล้วขับออกเกียร์หนึ่ง วิธีการก็คือ ดึงเบรกมือมาให้สุด แล้วก็ทำการเหยียบคลัตช์ แล้วก็ เข้าเกียร์หนึ่ง แล้วก็ทำการเร่ง ออกตัว ถ้าเครื่องยนต์หรือถ้าระบบตัดต่อกำลังจากเครื่องยนต์มาสู่คลัตช์นั้น ลื่น เครื่องยนต์จะไม่ดับ เครื่องยนต์จะไม่ดับ แต่ถ้าการออกตัวของเครื่องยนต์นั้นดับแสดงว่าคลัตช์นั้นยังใช้งานได้ดี สิ่งที่ท่านสามารถรับรู้ได้ว่ารถยนต์ของท่านนั้นคลัตช์ลื่นนั่นก็คือเครื่องยนต์นั้นเสียงดังผิดปกติ วิ่งไม่ออก เร่งเท่าไหร่ก็ไม่ออกตัวนั่นเองและที่สำคัญนั้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง บางครั้งมีอาการข้างเคียงด้วยนั่นก็คือความร้อนขึ้นสูง สาเหตุที่ความร้อนขึ้นสูงนั้นหมายถึงเครื่องยนต์นั้นรอบสูงแต่พัดลมที่ผ่านหน้าหม้อน้ำนั้นมีน้อยทำให้น้ำในหม้อน้ำนั้นเกิดการเดือดนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านต้องระวังเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดูว่าคลัตช์ลื่นนะอีกวิธีหนึ่งสังเกตได้จากการทดสอบ คลัตช์ลื่นหลังจากท่านปล่อยคลัตช์แล้วเครื่องยนต์ไม่ดับ แต่ถ้าคลัตช์ไม่ลื่นหลังจากท่านปล่อยคลัตช์แล้วขับปกตินั้นเครื่องยนต์จะดับทันที นั่นหมายถึงคลัตช์นั้นทำงานปกติถ้าเครื่องยนต์นั้นดับ แต่ถ้าในกรณีเบรกมือของท่านนั้นสามารถใช้งานได้ปกติ ก็คือดึงเบรกมือแล้วรถสามารถหยุดได้ แสดงว่า ท่านไม่ต้องไปเหยียบเบรกที่ล้อไอ้ที่ขาเหยียบติดกับคันเร่งอาจจะไม่สะดวกสำหรับหลายท่านที่จะทดสอบ เพราะฉะนั้นวิธีการทดสอบ ก็ให้ดึงเบรกมือนั้นมาแล้วขับออกเกียร์หนึ่ง วิธีการก็คือ ดึงเบรกมือมาให้สุด แล้วก็ทำการเหยียบคลัตช์ แล้วก็ เข้าเกียร์หนึ่ง แล้วก็ทำการเร่ง ออกตัว ถ้าเครื่องยนต์หรือถ้าระบบตัดต่อกำลังจากเครื่องยนต์มาสู่คลัตช์นั้น ลื่น เครื่องยนต์จะไม่ดับ เครื่องยนต์จะไม่ดับ แต่ถ้าการออกตัวของเครื่องยนต์นั้นดับแสดงว่าคลัตช์นั้นยังใช้งานได้ดี หลังจากท่านทดสอบแล้วว่าคลัตช์ลื่นก็ให้ทำการถอดชิ้นส่วน ยกเกียร์ออกมาออกจากเครื่องยนต์เพื่อทำการเปลี่ยนชิ้นส่วนชิ้นส่วนที่ต้องเปลี่ยนนั้นก็คือแผ่นคลัตช์ และตรวจสอบลูกปืนกดคลัตช์ด้วยถ้ามีเสียงดังก็ต้องเปลี่ยนใหม่เพราะนั่นหมายถึงเหยียบคลัตช์แล้วดังปล่อยคลัตช์แล้วเสียงเงียบนั่นเอง ถ้าหวีกดคลัตช์เป็นรอยมากท่านก็ต้องเปลี่ยน เพราะยกเกียร์ออกมาแต่ละครั้งนั้นมันยาก เปลี่ยนเลย เพราะว่าหวีก็มีส่วนทำให้คลัตช์นั้นลื่นได้เช่นกัน เพราะแรงกดที่อยู่บริเวณรอบนอกนี้ไม่เพียงพอ ส่วนล้อช่วยแรงนี้ถ้าเป็นรอยลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าไม่เป็นไร แต่ถ้ามันเป็นรอยให้ท่านใช้ผ้าทรายนั้นขัด ขัดให้เรียบ ไม่ถึงประมาณสักห้านาที เพื่อให้สิ่งสกปรกที่เกิดจากการเสียดสีนั้นหลุดออกไป และประกอบกลับคืน การประกอบชิ้นส่วนทั้งหมดกลับคืนนั้นช่างท่านต้องมั่นใจว่าถอดอย่างไรใส่อย่างนั้นเหมือนเดิม